วินเนอร์มาวิ่งออกกำลังกาย ไหนวิ่งวิ่งตามเส้นนี่สิลูก วิ่งตามเส้นไปเรื่อยๆนะ พาวินเนอร์มาวิ่งออกกำลังกายสวนข้างบ้าน ขอวิ่งวิ่งมาทางนี้ครับ วินเนอร์ ไหน ว้า
อยากรู้
ครับวิ่งตามเส้นตรงเนี้ย มันเป็นเส้นเห็นไหมเนี่ย เป็นเส้นให้เราวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้วินเนอร์วิ่งซิกแซกเหรอ โอ้วิ่งเป็นทางรถไฟเลยไหนเอาวิ่ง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 เก่งมากเก่งมาก เอาวิ่งกลับมาทางนี้ครับ โอ้โหวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกโอ้ซิกแซกเหมือนเขาเรียกว่าวิ่งอะไร วิ่งวิ่งวิ่งสับขาเหรอ